สวัสดีครับ สวัสดี Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี Fc อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี Fc ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ เมื่อกล้องเดินทางมาจากปลวกแดงระยองนะครับ เพิ่งมาฮอดนะครับพี่น้อง เพิ่งมาฮอดช่วงหกโมงกว่าๆนะครับ ปรากฏว่าแถวลงจากทางด่วนมารถติดเติบอยู่นะครับ มาฮอด ข้างวัดอ้อมน้อยนะครับ วันนี้นะครับ ข้างวัดอ้อมน้อยมาฮอดเรียบร้อยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สนามหน้าวัดอ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะครับ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ด้านหน้า Fc สาวน้อย Fc อีหลาก็มาหลายแล้วนะครับนี่นะครับนี่หลายคนมาแต่เว้นเลยนะครับ เวทีตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเวทีตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกป้ายไฟเรียบร้อยนะครับรอแต่ check sound เนาะนะครับนี่อ้าว <laughs> สวัสดีครับมาแต่ไสเนาะครับนี่อ๋อเป็นคนอีสานบ้านเฮาอ๋ออยู่จังหวัดใดเนาะอยู่ขอนแก่นอ๋ออ๋อติดตามติดตามตลอด <laughs> แฟนคลับสาวน้อยแฟนคลับพี่อุ๋งอิ๋งนี่โอ้จำมั่มดีจังเลยนะครับนี่นี่เดี๋ยวสิ check sound แล้วนะครับเอามาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับร้านค้าร้านขายด้านหน้าก็หลายหลายเนาะนะครับนี่อะไรนะครับ
อันนี้ขอโทษทีใช่ทีมสาวน้ำยืนไหมคะ หรือไม่ใช่
อ่าใช่ครับมือกล้องสาวน้ำเย็นสวัสดีครับ
อ่ะแล้วผู้หญิงไม่มาเหรอคะพี่สาวน้ำยืนหนูจะบอกว่าหนูก็เป็นผู้ติดตามคนหนึ่งนะ
มาครับอยู่บนรถกำลังตัดคลิป อ๋อขอบคุณมากเลยอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นี่จะอยู่อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆ
เป็น
อยู่ในเนี่ยจากใกล้ๆนี้แหละ
อยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมถือว่าโชคดีมากเลยวันนี้
ใช่ เพราะว่าจะบอกว่านับวันรอเลย
นับวัน
คราวแรกอะว่าจะไปโพแจ้คราวแรกว่าจะไปโพแจ้แล้วทีนี้เช็คทางด้านนี้ทางด้านนี้บอกว่าจะมานี่แล้วก็จะย้ายไปเครือสหพัฒน์ชลบุรี
<laughs> อาๆๆ อาใช่ๆใช่
เราก็แบบอุ๊ย
<chuckles>
อืมเอายังไงก็เลยไม่ได้ไปโพแจ้เราเช็คเช็คทุกวันเลยแล้วว่าวันนี้ชัวร์มาเราก็เลยแบบออกโอเลยจ้ะ
เออ เช็กแล้วใช่ไหมเช็ก อ๋อ จากนี่ไปโพแจ้ไกลไหมนี่
ไม่เท่าไหร่โลเนาะไม่แน่ใจจ้ะเพราะว่า
ถึงสิบถึงสิบโลไหม
ถึง
ถึงสิบใช่ไหมอ๋อ
อาอาจจะเกินนิดๆจ้ะแต่เราไม่เคยไปพูดถึงว่า
อ๋อ ครับ ครับ พอดีแหละ
กำนันแกะบอกว่าเริ่มเริ่มหกโมง
ไหนกำนันแกะอยู่ไหนกำนัน
ยังไม่เจอเลยจ้ะ
โอ้ยังไม่เจอใช่ไหม
หนูจะแซวอยู่ หกโมงหกโมงหนูรีบกันเลย
<laughs>
ยังไงก็ให้คนติดตามเยอะๆนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับนี่
เพราะว่าช่องนี้เป็นอะไรที่ดูแล้วก็คือสบายใจ
ครับ จริงๆ พี่เป็นคนพื้นเพ
เป็น ไม่ใช่ เป็นคนอ่ะ จังหวัดปราจีน บ้านเราอ่ะจะดูลิเก
อืมครับ
ดูลิเกตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วที่มาดูน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะคือไอเฟซมันเด้งน้องที่มาออดิชั่นวันนั้นน่ะ
อา ๆ ๆ ครับ อา อาๆ
เราติดมาตลอด
มันเด้งขึ้นมาเลย
เด้งขึ้นมาในโทรศัพท์จริง
อ๋อ
แล้วเราก็เลยติดตามมาตลอดระยะเวลา
ครับ
แปดถึงเก้า เดือนทุกวันนี้คือเราไม่เคยดูหมอลำ เราเป็นคนภาคกลาง ดูหมอลำไม่เป็น แต่อันนี้คือแบบ โอ้โห
แล้วเป็นยังไงถึงได้ติดตามน้อง
คือเราชอบความเป็นธรรมชาติ ต้องใช้คำว่าธรรมชาติ แล้วน้ำเสียงเขาคือเขามีเสน่ห์ มันโดน โดน โดนประสาท โดนความรู้สึกเรา
อา อา
อันนี้คือเราชอบ ถามว่านักร้องอะมีเยอะ
ครับ
เขาก็บอกว่า พ่อพ่อแม่แม่เขาก็บอกว่าน้องไม่ใช่เสียงดีที่สุดไม่ใช่สวยที่สุดแต่เขามีเสน่ห์ในน้ำเสียงของเขา
ใช่ ครับ
อันนี้คือแบบลูกสาวแห่งชาติ <laughs>
ลูกสาวแห่งชาติ แล้วผมถามหน่อย ตั้ง ตั้งแต่ติดตามอุ๋งอิ๋งมา ตั้งแต่มันเด้งขึ้นมาวันแรกเนาะ
จ้ะ
เห็น เห็น อา
อะไรพัฒนาการหรืออะไร
อา เห็นแบบ เป็น ก็คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะ น้องเปลี่ยนไปไหม
ใช่
เปลี่ยนเรื่องของ
คำว่านิสัยการแสดงออกต่อผู้คนสังคมบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนเลย
อา ใช่ อืม
ไม่เปลี่ยนจริงๆจ้ะ คือเราเราบอกว่าเราอายุ สี่สิบแปดอายุเยอะแล้วนะ
ครับ ครับ
ศิลปินดารานักร้องเราไม่เคยติดตามมาขนาดนี้
โอ
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
้
ไม่เปลี่ยนเลย
แต่แต่สิ่งที่เปลี่ยนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นี่เห็นอะไรบ้าง
คือการพัฒนาการของน้อง
ครับ
การพัฒนาการของน้องทุกสิ่งทุกอย่างที่มีดราม่าคอมเมนต์น้องจะรับฟังและพร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไข
อะไรบ้างเอา เออ ครับ
อืมจ้ะก็คือลูกสาวแห่งชาติ
แล้ว
ถามว่าพ่อพ่อแม่แม่
แล้ว
เอฟ ซี ก็คือ เนาะเราเราแบบดีใจ
แล้วเรื่องการแสดงล่ะ
การแสดงถือว่าใช้ได้จ้ะในมุมมองของเราคือเราชอบ
ใช่ <laughs> พัฒนาขึ้นเยอะไหม? <chuckles>
พัฒนาพัฒนาคือเราชอบยังไงก็ลูกสาวเรา
ครับ ครับ
เราคือเราเชียร์เราลุ้นตลอดเวลาอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรบอกเลยว่าพ่อพ่อแม่แม่คือเราพร้อมที่จะสนับสนุนคอยเป็นกำแพงให้น้อง
ขอบคุณมาก
แล้วก็
ๆ ครับ
ทั้งวงของคณะสาวน้อยด้วยจ้ะคือศิลปินทั้งหมด เรา support ได้เราก็จะ support จ้ะ
ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณแทนน้อง ขอบคุณแทนสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ แสดงใกล้ที่ไหน ถ้ารักกันจริงให้ไปเนาะ
ใช่ อันนี้ได้ข่าวว่าเพชรเกษม แต่ว่ายังไม่ชัวร์เพชรเกษมวันไหนยังไม่รู้จ้ะ
อา ครับ
พยายามจะไปให้ได้ แล้วได้ข่าวว่าวันที่ ยี่สิบหก มกรา
ครับ
งานสอทอวันเกิด
อา
อันนี้ก็คือไม่พลาดแล้วก็
อา ๆๆ ไม่พลาดใช่ไหม?
เดือนกุมภางานประจำปีวัดบ ปิ้งก็ไม่พลาด
ครับ
คือเราอยู่ในบริเวณนี้เราจะไป
อ๋อ ครับ
เราจะไปจ้ะ
ขอบคุณมาก ๆขอบคุณมาก
จ้ายังไงก็ขอให้ยอด
ๆ ครับพี่ พี่อะไรเอ่ย
พี่พี่กันกัญญวีค่ะ
พี่ อ๋อพี่กัญญวี
จ้าจ้า
นี่ขอบคุณมาก ๆ คนนั้นมาด้วยกัน
อันนี้มาด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับอา
มาด้วยกันค่ะ
นี่มาด้วยกันเนาะ
ใช่จ้ะ
นี่ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบหมอลำค่ะ
ชอบจ้ะอ่ะอันนี้เขาเป็นคนพื้นเพคนอีสาน
โอ้ชอบ อ๋อ คนอีสานเป็นคนเป็นคนจังหวัดใด
คนอีสานอยู่แล้ว
อุบลจ้า
ฮะ
คนอุบลจ้ะ
คนอุบล อำเภอใด
อำเภอเขมราฐค่ะ
อำเภอเขมราฐ อ๋อ คนบ้านเดียวกัน
มาไหนคะ
อ่า อยู่ในเมือง <laughs> อีหล่าอีหล่าแต่กี้ก็อยู่เขมราฐเนาะ
<laughs> อยู่อำเภอเมืองค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนเนาะใช่สมัยน้องเป็นเด็กเนาะ
อืม ครับใช่ ใช่เขมราฐตระการนั่นแหละครับ
ไม่ไม่น่าเชื่อคือเท่าที่เราอ่านสัมผัสมาเฟซจะเด้งเด้งเด้งโดยอัตโนมัติ เหมือนมันเป็นความมหัศจรรย์ของน้อง
อืม ครับ
และเราต้องใช้คำนี้เนาะคงคงไม่ใช่อวยหรืออะไรกันเนาะ
ไม่ใช่คนอีสานแต่ก็ชอบหมอลำติดตามคณะ
<laughs> นี่ ไม่ใช่คนอีสาน แต่ว่าชอบหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่ใช่เลย ดูดูคณะเดียวและคณะเดียวด้วย
ชอบอุ๋งอิ๋ง นะครับ โอ๊ย
ติดตามจะแบบ
ไม่น่าเชื่อเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ
คือรู้จักนักร้องในวงแทบจะทุกคนณวัน้นี้รู้จักหมดว่าชื่ออะไร
ครับ โอ ครับ ครับ สุดยอดเลย Fc คนนี้นะครับ
จ้ะ จ้ะ ยังไง
ขอบคุณ
ขอบคุณอีกครั้งยังไงก็ขอให้ยอดวิวพูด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 นะผู้ผู้ติดตาม
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ม่วน ๆนำกัน ขอบคุณครับม่วนๆ
จ้า
นำกันเด้อจนกว่าพู้นล่ะ
ค่ะ
สิ้นสุดการแสดงมื้อนี้เนาะ
เออจ้าหวังว่าเราคงจะได้เจอกันแถวแถวเนี้ยคือได้เจอแน่เนาะจ้าจ้า
ได้เจอแน่นอนได้เจอแน่นอนครับ ครับขอบคุณมากครับนี่
จ้าจ้า
โอ๊ย บ่แม่น
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นคลิปใช่ไหม
เป็นคลิปจ้ะ <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ ก็คือกลางคืนอ่ะเขาไม่มีไลฟ์สดเขามีกลุ่มปิดใช่ไหมเราละตื่นมาเปิดโทรศัพท์เลยเอาละเอาละ
จ้ะ เออ หาแล้วหาแล้ว <laughs> โอ๊ย
พี่เขาติดตามคณะเดียวด้วยนะ
นี่ก็ติดตามคณะเดียว
ใช่ใช่พี่เขาติดตามคณะเดียว
โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะเดี๋ยวซื้อบัตรก่อนเดี๋ยวจะไปแบบขอเกาะเกาะเลยเกาะหน้าเวทีเลย
อา ๆขอบคุณมากคร บ จ้ะเฮง ๆปัง ๆเฮงๆปัง ๆครับนู่น ซื้อตรงนู้นก็ได้นะครับ ได้ ได้สบู่ด้วยนะครับ
ตกเลยเนาะ
โอ้จ้ะ
อย่าตกเด้อ ฝนก็ดายเด้อนี่อะไรมาให้น้อง
ค่ะแมน
โอ้ไม่ได้มีอะไรให้น้องจะรีบ
อ๋อเตรียมตัวมา
อ๋อล่ม
ล่มเสื้อกันฝน
อ๋อ มีร่มโอ้สุดยอดเลย
หมวก
สุดยอดเลย
โทษทีรองเท้าลุยพร้อม
<laughs>
เตรียมอะไรไม่ทันหรอกค่ะเลิกเราก็รีบ
อันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้ต้องเรียกว่าพระเอกแล้วเนาะอันนี้เป็นเป็นเป็นบอดี้การ์ดเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหมตามน้องมาตลอดเลยใช่ใช่
อ้าว นี่พระเอกอ้าวเจอพระเอก อ้าว เมื่อคืนพระเอกไม่ได้ไป อาครับ ครับผมโอ้ เจอพระเอกพอดี อ้าว ๆ พี่ พระเอกมาแล้ว น้องมาหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังใช่ไหม อ้าว โอเค ขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับพระเอก
ไหนไหนไหนขอถ่ายรูปพ่อเอกหน่อยก็คือแบบก็ติดตามมาตลอดเพราะว่าเห็นอันนี้น้องมาคอยดูแลน้องเนาะ
อ้าว ขอบคุณนะครับ จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะ พอดีเจอ Fc อีหล่าเจอ
มึง
Fc สาวน้อย
อ่า
เป็นคนภาคกลางพี่น้อง
ขอขอขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
แต่ว่า
อ่ะถ่ายเดี๋ยวนี้เลยได้
บ่เคย เบิ่งหมอลำ เคยเบิ่งแต่ลิเก คนปราจีนบุรีนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าแต่ว่ามาเห็นอีหล่า เห็นสาวน้อยนี่ติดอ๊อนต้อนเลยพี่น้อง
อืม อันนี้
แกะบ่ออกเลยจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ สวัสดีครับ